บรรยากาศที่กรมหลวงชุมพรครับ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ บรรยากาศชิลๆสงบสงบครับ ท้องทะเล สบาย ลมพัดเย็นสบายสบาย เห็นเกาะหนูเกาะแมว มองเห็นเรือลำใหญ่ใหญ่สำหรับขนส่งสินค้าผ่านตู้คอนเทนเนอร์ครับผม
อื ม
ริมหาดชายทะเล
มีดูด้วยกัน
สงบ น่ามาเที่ยวพักผ่อนมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้ นี่ครับ แฟนมาดู นู่นครับเรือลำโตโต คลื่นทะเลไม่ค่อยมีครับ มีเล็กน้อยๆครับ อืม หินก็เยอะครับ ริม